โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่อง ZBK นะครับ ลิ้นพันนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเราก็จะพามาดูชวบ นี่นะครับ เป็น กระเป๋า กระเป๋ายานะครับ ใช้ในการทำแผลผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ อย่างเราๆนะครับ เป็นเคลื่อนที่เร็วก็ต้องมี ชุดยาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะ พอช่วยเหลือได้นะครับ กระเป๋าตัวนี้ของผมนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าเซเว่นเก่านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ส่วนภายนอกของกระเป๋านะครับ ก็จะมี อาร์มนะครับ เป็นอาร์ม อาร์มที่ติดเสื้อติดชุดเราเนี่ยครับ เหลือๆก็มา ดัดแปลงทำเป็นแบบกระเป๋านะครับ ติดกระเป๋า ก็มีแถบสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ จะมีแถบสะท้อนแสงเหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตราหน่วยงานนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็จะมี ตรงซิปเนี่ยนะครับ สะท้อนแสงเหมือนกัน นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เปิดกันเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง นะครับ ก็ตัวนี้เป็น พกพานะครับ เน้นพกพา เน้นแบบเล็กๆนะครับ แต่ของด้านในนี่ถือว่า ก็ไม่ได้น้อย นะครับ ไม่ได้น้อย ถึงจะกระเป๋ากระเป๋าจะเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน เปิดกระเป๋ากันเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดซิปเรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูด้านในกันครับผม หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ สำหรับอุปกรณ์ด้านในนะครับ อุปกรณ์ด้านใน ผมจะ รีวิวที่ตรงเขาเรียกอะไรอะ ฝากระเป๋าก่อนนะครับ ฝากระเป๋า ก็จะมีตรงนี้นะครับ ผมเรียกช่องนี้ว่าเป็นช่องของเอ่อ แบบอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ มีพวก เอ่อพลาสเตอร์นะครับต่างๆ มี เอ่อเป็นเชือกเล็กๆนะครับ ม้วนหนึ่งนะครับ แล้วก็พลาสเตอร์ พลาสเตอร์ติดแผล พลาสเตอร์เอ่อติดตาติดแผลนะครับ ปกติทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดได้นะครับตรงนี้ นี่เปิดแล้วก็หยิบออกมานะครับ <coughs> โอเคครับ เรามาดูด้านในกระเป๋าใหญ่กันดีกว่า นะครับ โอ้ นี่เลยครับ เห็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ แต่ด้านในนี่ก็ใส่ของได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เราจะมาดูที่ ส่วนแรกนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นแมสนะครับ ถ้าเราจะใช้แล้วก็ดึงหยิบดึงออกมาได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ ในกระเป๋านี้นะครับ เป็นถุงมือนะครับ แต่แกะยากนะครับ ก็จะไม่แกะแล้วกัน ตรงนี้เป็นถุงมือ ถุงมือสำรองนะครับ คือในกระเป๋าเนี่ย ผมจะเตรียมถุงมือไว้สองคู่ อยู่ด้านนอก อยู่ด้านนอกของกระเป๋าของถุงมือนะครับ สองคู่ แล้วก็อีก อีก สามสี่ คู่สำรองก็จะอยู่ด้านในครับ ในกรณีที่ เอ่อ มีเพื่อนเรามาขอนะครับ มาขอใช้ถุงมือนะครับ ก็จะเปิดเอาในกระเป๋านี้นะครับ โอเค เรามาดูอย่างแรกนะครับ <coughs> อย่างแรกก็จะเป็นนี่ครับ เป็นผ้าพันแผลนะครับ หรือเราเรียกว่าเป็นก๊อซพันนะครับ ตัวนี้เป็นสามนิ้วนะครับ เป็นก๊อซสามนิ้วเนาะ โอเคนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เป็นก๊อซเหมือนกันนะครับ เหมือนเมื่อกี้ เป็นสองนิ้วนะครับ อ่า ต่อไปเป็นก๊อซเช็ดแผลธรรมดาครับ สังเคราะห์นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ สำลีก้อนนะครับ สเตอไรล์นะครับ ก็จะมีความ มีความสะอาดนะครับ อ่า ก็ อ่า ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นไฟฉายเนาะนะครับ นี่สำหรับเคสกลางคืนนะครับ เราไปก็ต้องมีไฟฉายไว้ ผมมีหนึ่งตัว ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับ สำรองไว้เนาะ อ่า โอเคนะครับ เราจะมาดูที่ด้านข้างก่อนนะฮะ ด้านข้างฝั่งนี้เป็นพลาสเตอร์ปิดตานะครับ แล้วก็จะมีผ้าก๊อซใหญ่นะครับ นี่สามนิ้วนะครับ อยู่ด้านนี้ ก็จะมีปากกานะครับ แท่งหนึ่ง เอาไว้เขียนเคสเขียนอะไรนะครับ ได้ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราเอาออกไปนะครับ เป็นก๊อซพันแผลนะครับ นี่นะครับ สองสามอันนะครับ เหลือเฟือเลยครับ นี่สำลีนะครับ สำลีแผ่น โอ้ แค่นี้ก็เหลือ เหลือเฟือครับ ทำแผลได้เยอะ นี่ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น นี่นะครับ สำลีก้านนะครับ แบบใหญ่ แล้วก็มีแบบเล็ก หรือที่เราเรียกกันก็แบบคัดคัตบัตรนะครับ เรียกตามภาษาชาวบ้าน <laughs> นะครับผมก็อุปกรณ์นี่นะครับ สำลีมีนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ตรงกลางเราเลยดีกว่านะครับ เรามาดูที่กระปุกสีแดงนะครับ กระปุกนี้ที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าผมได้แบ่งถุงมือออกจากกระเป๋าใส่ถุงมือนะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาออกได้ง่ายนะครับ เอาออกมาใส่มาได้ง่ายนะครับ ในนี้มีอยู่สองคู่นะครับ ถุงมือสำหรับสองคนนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ น้ำเกลือหนึ่งขวด น้ำเกลืออีกขวดหนึ่งครับ สองขวด อ่า แล้วก็จะมีนี่นะครับ ฟิล์มปิดแผลกันน้ำนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็จะวางไว้ด้านล่างนะด้านใต้เนาะ แล้วก็กระเป๋านี้จะกั้นด้วยนี่ครับ เป็นกล่อง กล่องพัสดุทั่วไปนะครับ สามารถนำมากั้นได้นะครับ ก็อนาคตอาจจะอัปเกรดเป็นกระเป๋าที่มันดีกว่านี้นะครับ แต่ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เนื่องด้วยเราเป็นรถเล็กเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะครับ เรามีแมสแล้ว เราต้องมีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ ป้องกันเขาป้องกันเรานะครับ โอเค จะมีนี่ครับ เป็นเทปปิดแผลนะครับ ใช้คู่กับพวกผ้าก๊อซก๊อซพันนะครับ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ครับ เอาไว้เช็ดรอบแผลนะครับ ก็จะมียาเหลืองนะครับ ยาแดงนะครับ ยาแดงนะ แล้วก็นี่นะครับ สุดท้ายเป็นแซมบักนะครับ ก็คือนะครับ ทั้งหมดของในกระเป๋านี้นะครับ เป็นเซตที่อาสาใหม่ๆ หรืออาสาทั่วไปสามารถจับต้องได้ ทั้งหมดในกระเป๋านี้ผมซื้อมาในราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ หมดเซตกระเป๋านะครับ ไม่รวมกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋านี้เป็นกระเป๋าของเซเว่นนะครับ ที่มีอยู่ติดบ้านอยู่แล้วแหละนะครับ ก็มาดัดแปลงเอานะครับ ยาทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้นาน ผมใช้มาก็ร่วม สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ก็ไม่หมดนะครับ เพราะว่าเคสแล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้ามีก็ได้ใช้นะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับ ของภาพรวมทั้งกระเป๋านะครับ ให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ZBK Rescue นะครับ จะมีคลิปดีๆ มานำเสนอพวกท่านแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ยอด ยอดไลค์ ยอด เอ่อ ยอดการเข้าชมนะครับ สองสาม คลิปที่ผ่านมา ถือว่าผลการตอบรับดีนะครับ ขอบ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผม ZBK ก็ต้องขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นรูปกระเป๋าไว้ใต้คลิปนะครับ ไปละ บ๊ายบาย